สามต้นนี่นน ครับโอ้ยเดี๋ยวไม่ไหวนะพอมันสิเมื่อไหว
วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้
ฟัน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 
สุดยอดมากเลย
ฟันนี่ลงนั่น
นี่ครับ ก็ ทีมงานหาเช้ากินค่ำครับวันนี้ปลาดีครับ ปลาดีนครทองปาร์ควิว นี่คนซิดไม้เราเก่งมากครับคนนี้ ซิดไม้เร็วมาก ตัดเสร็จก็จะเก็บไม้ครับเนี่ยเก็บพวกเศษไม้ให้เนี่ยอย่างดีนะครับเนี่ยใครที่อยากได้โอ้ใครที่มียูคาขายนะครับก็ติดต่อมานะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ห้าครับ นี่ครับ ทีมเราจะเก็บ เขาเรียกว่ากิ่งยูคาครับ ให้ท่านอย่างดีเลยบริการถึงที่ นี่ครับ นี่ป๋านนท์ครับเนี่ย ขาประจำครับ ถ้ามีผู้สาวก็ติดต่อให้ป๋านนท์ครับ
ห่างบุกมันแห้งมาก
นี่ นี่หน้างานของเรานะครับ
บอกกันง่าย
อยู่ข้างทางหน้าฝนก็จะตัดยากหน่อย นี่ครับน้องอาร์ม อืม ป๋าทามครับ ป๋านนท์ วันนี้แดดไม่ร้อนครับวันนี้อากาศเย็นสบาย ฝากครับพี่ๆท่านใดอยากได้ ทีมงานไปตัดยูคานะครับหรือว่าอยากขายยูคาครับก็ โทรมานะครับพิกัดครับ ใกล้ๆนะครับ อ่าพี่บูลมังสาหาร หงอ่าช่องเม็ก สว่างพี่บูล ไกลกว่านี้น่าจะ น่าจะไม่ไหว แต่ก็ไม่แน่ครับก็ศูนย์ หก หนึ่งครับ เก้า เจ็ด ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ห้าครับโทรมา เดี๋ยวผมจะไปดูไม้ถึงที่ครับโอเคครับ